วันนี้ MooPaisarn นะครับจะมาจัดชุดโปรโมชั่นพิเศษนะครับที่คุณลูกค้าสอบถามเข้ามานะครับกับชุดเครื่องเสียงรถยนต์นะครับที่จะเปิดดังเปิดโชว์นะครับฟังเพราะฟังดังฟังไกลนะครับกับรถ Isuzu D-Max ปี 2011 นะครับเป็น Super Platinum นะครับคุณลูกค้าอยากจะติดชุดเครื่องเสียงที่เปิดโชว์ข้างบ้านได้นะครับแบบว่าไม่อายนะก็คือเปิดโชว์แล้วฟังเพราะด้วยนะครับวันนี้ผมจัดสินค้าแบรนด์ดีแบรนด์ดังนะครับทั้งชุดยกเซตนะครับเป็นแบรนด์ Status ทั้งชุดเลยนะครับมาเริ่มต้นด้วยตัวซับวูเฟอร์เริ่มต้นต้องใหญ่หน่อยนะครับซับวูเฟอร์เป็นของแบรนด์ Status นะครับขนาด 12 นิ้วแม่เหล็ก 180 โครงชุบทียกยกสูงแบบนี้นะครับ voice coil ขนาดใหญ่ spider นะครับเป็นสีแดงนะครับมีวงแหวนนะครับล็อก spider เรียบร้อยนะครับหนวดกุ้งนะครับเย็บเข้ากับ spider นะครับเพิ่มความทนทานแข็งแรงด้านหน้านะครับเป็นกรวยกระดาษตัวขอบ surround นะครับเป็นขอบโฟมขนาดใหญ่นะครับเย็บด้วยด้ายสีขาวนะครับเพิ่มความแข็งแรงนะสวยงามมากนะครับตัวนี้ของแบรนด์ Status นะครับด้วย Power Amp นะครับ กำลังขับสูงสุดถึง 3,000 วัตต์เลยทีเดียวนะของแบรนด์ Status ตัวนี้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับรุ่นนะ ST 3000.1 นะตัวนี้ Status แท้ๆด้วยนะครับโลโก้สวยนะครับซีรีส์สุดยอดมากนะครับตัวนี้ขับ sub 12 นิ้วนะครับมาต่อด้วยชุดเสียงกลาง Power Amp ที่จะใช้ขับเสียงกลางนะครับเป็นของแบรนด์ Status รุ่น SX 300.4 นะตัวนี้เป็น Power Amp Class D นะครับตัวนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับกำลังขับสูงเสียงดีนะครับเสียงเนี่ยเทียบเท่า Class AB เลยทีเดียวนะครับกำลังขับสูงมากนะครับของแบรนด์ Status รุ่นนี้นะครับขับดอกลำโพงของ Status เหมือนกันนะครับเป็นดอกขนาด 6.5 นิ้ว เป็นรุ่น ST 69 นะครับเป็นดอกวูฟเฟอร์ขนาด 6.5 นิ้วนะครับขอบ surround เป็นขอบผ้าแบบ 2 ลอนนะครับให้ความยืดหยุ่นดี แค่จับก็รู้เลยว่า mid bass เนี่ยสุดยอดนะครับแม่เหล็กขนาดใหญ่นะครับโครงปั๊มแม่เหล็กใหญ่มากทียกยกสูงด้วยนะครับ จำนวน 4 ดอกนะครับแล้วก็แหลมจาน4 นิ้ว อีก 4 ตัวนะเป็นของแบรนด์ Status รุ่น ST 911 นะครับนี่งานสวยมากนะครับเป็นสีดำทั้งตัวนะครับมีโลโก้ Status บ่งบอกความเป็นตัวตนชัดเจนนะครับ control ระบบความถี่ของตัวเสียงกลางและแหลมนะครับและซับวูเฟอร์ด้วย DSP ของ m b a s นะครับรุ่น S500 นะครับเป็น DSP 8 Channel นะครับที่จะควบคุมนะครับความถี่นะครับของตัวแหลมจานแล้วก็ตัววูฟเฟอร์นะครับของ Status แล้วก็ตัวซับวูเฟอร์นะครับนะตัวนี้ก็สามารถที่จะ control ความถี่ทั้งหมดนะครับนี่นะครับตัดแบ่งความถี่รวมไปถึงการปรับ phase นะครับรวมไปถึงการปรับระบบ Time Alignment นะครับนี่ของระบบตัวนี้ถือว่าสุดยอดมากนะครับ DSP 8 Channel ของ m b a s ปรับแต่งด้วย Preamp นะครับของ Blue Wave รุ่น BW 777PX นะครับเป็น Preamp รุ่นเรือธงของเขาเลยนะครับแบรนด์ Blue Wave ตัวท็อปสุดของเขานะครับตัวนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับเป็น Preamp 7 band นะครับที่จะปรับเบสกลางแหลมได้แบบตามนิ้วมือเลยนะตัวนี้บอกเลยสุดยอดนะครับโวลต์สูงด้วยนะครับกับ preamp ของ Blue Wave ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ตัวนี้ชุดเสียงกลางเนี่ยเราติดตั้งที่ประตูนะครับ พร้อมแผงประตูชายล่างนะครับ ลงตัวของสูตรไพศาลเทคนิคนะครับ ส่วนลำโพงซับวูเฟอร์เนี่ยติดตั้งในตู้ bandpass นะครับ สูตรไพศาลเทคนิคนะครับ เป็นตู้ทึบนะครับ damp ด้วยแผ่น damp กาวซีโร่นะครับ นี่ผมแถมแผ่น damp ให้ด้วยนะครับ แผ่น damp ก็จะ damp ที่พื้นตู้นะครับ แล้วก็ผนังด้านหลังนะครับ แล้วก็แผงประตูอีก 2 บานนะครับ ตัวนี้ก็ damp ด้วยแผ่น damp กาวซีโร่นะครับ ในชุดยกเซตนะครับ วันนี้จัดให้เลยสำหรับรถ Isuzu D-Max นะครับ ปี 2011 หรือ Super Platinum นะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งในชุดเรียบร้อยในงบ 39,900 บาทนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมนะกับชุดโปรโมชั่นแบบนี้นะครับ ที่ได้สินค้าแบรนด์ดีแบรนด์ดังนะครับแบรนด์คุณภาพด้วยนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ หรือว่าดูคลิปนี้อยู่นะครับ อยากจะเข้ามาติดตั้งก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรีได้เลยนะครับ ก็โอเคครับ ขอจบรีวิวนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ